สวัสดีค่ะ มาวันนี้จะแกง แกงเขียวหวานไก่ ใส่ขนมจีน อันนี้ฉันจะใส่น้ำมันนิดนึงเพื่อที่จะผัดพริกนะคะ นี่ค่ะไก่ไก่อุปกรณ์อุ้ยแม่ พวกไก่พวกอุปกรณ์อยู่นี่ค่ะ นี่ เราจะผัดฉันจะผัดพริกก่อนนะ ใส่พริกแกงแบบ จัดจัดจุกๆไปเลย พริกแกงนี่สองกิโลนะ เดี๋ยวเบาไฟลงลงมา ผัดในหม้อเลยจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเป็นมาอะไรกัน เทพริกแกงเข้าไป ถึงละครึ่งโลค่ะ อันนี้หม้อเบอร์สี่สิบห้า ทำแจก เพื่อนบ้านรปภ ไม่จ่ายลูก พัดไปพัดไป อ่ะพริกหอมเลยนะคะ เตาใช้เตาฟูเลยแหละวันนี้ ทุกที่ใช้เตาในบ้านมัน มันก็ไม่ค่อยร้อนแรงสักเท่าไหร่ พริกพอพริกหอมเลยก็ มันทำง่ายๆนะหลายๆคนก็ทำเป็นเลยแหละคิดว่า อันนี้เป็นไก่นะขออนุญาตวางแล้วผสมไก่นะ ฉันจะเอาไก่ลงไปขั่วกับพริกก่อนนะคะ อันนี้เป็นไก่บ้านแต่ว่าเป็นไก่บ้านที่ซื้อตลาดนี่จ้ะ ไก่นี่ทั้งหมดห้าตัว จุกันอยู่เลย อืม ทำชิ้นกำลังกินเลยต้องกำกับนะเวลาฉันไปซื้อไก่ฉันก็ต้องกำกับเขาว่าชิ้นประมาณนี้ประมาณนี้ ล่วงไม่ได้ <laughs> ชิ้นใหญ่มากมันไม่น่ากิน หรือว่าเป็นเพราะเราเฒ่าแล้ว ชิ้นใหญ่จับไม่ไหว ถ้าพี่ใหญ่ๆหาซื้อก็ไหนได้อ่ะพี่น้อง อยากได้ทัพพีใหญ่ๆอ่ะ ทัพพีนี่กันน้อย อ่า มาดูค่ะ เอาไก่ไปพัดพัดกับพริกเสือให้มันเข้าเนื้อกันแบบนี้ ไก่มันก็จะ ดุ้งๆอยู่ ระดับหนึ่ง น้ำพริกแกงสองกิโลค่ะ ไก่ห้าตัว ไก่ห้า แล้วก็สั่งหัวกะทิมาทั้งหมดเจ็ดกิโลเฉพาะหัวกะทิ เฉพาะหัวกะทิเจ็ดกิโล แต่ฉันฉันว่าฉันจะให้ไก่มัน สุกกว่านี้อีกนิดนึงเราค่อยใส่กะทิ เร่งไฟนะ อ่ะ ไก่สุกแล้วค่ะสุกระดับหนึ่งแล้วนะประมาณนี้โอเคฉันจะเบาไฟเพื่อที่จะเติม เติมกะทิค่ะถ้ามันร้อนมาก เดี๋ยวเอาน้ำมาเลี้ยงนิดนึงก่อนดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวกะทิเป็นเม็ดไม่สวย เอาน้ำมาเลี้ยงนิดนึง มันร้อนมากถ้าร้อนมากกะทิมันจะเป็นเม็ดค่ะ ใส่เลี้ยงเลี้ยงดีกว่า ประมาณนี้ สวยงามเงียบเงี้ย โอเค กะทิ โอ้ย เทต่ำๆกันซะ โอ้ยร้อน กะทิเป็นหัวกะทิค่ะแต่ว่าเป็นหัวกะทิตลาดมันก็ไม่ มันไม่เข้มข้นอะไรหรอกนะเห็นไหมจางนะใส่น้ำมากนี่ขนาดบอกว่าใส่น้ำนิดเดียวนะ
จางจาง
เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องเติมไม่นี่เว้ย เติมมา กะทิกล่อง อันนี้ถุงเดียว นี่กะทิถุงที่สองนะคะ อุตส่าห์บอกว่าให้ใส่ ใส่น้ำน้อยๆ เราใส่เจ้มจนนะ เร่งไฟเลย โอเคทิ้งไว้ให้ไก่มันสุกค่ะ เดี๋ยวเจ้มจนไม่เจ้มจนมันมันไม่มันไงเดี๋ยวเรามาเพิ่มทีหลังได้กะทิ เดี๋ยวมันสุกแล้วก็ชิมปรุงแล้วก็ชิมก่อน อ่ะสรุปแล้วฉันเพิ่มหัวกะทิ กะทิกล่องนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แอบชิมแล้วมันไม่มัน มันต้องทำให้เข้มข้น เวลาเติมระหว่างเติมก็ คนนะคะไม่งั้นกะทิจะเป็นเม็ด เมื่อกี้เป็นกล่องใหญ่ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เติมกล่องใหญ่สองกล่อง แล้วก็มีกล่องเล็กอีกสามกล่อง ก็เดี๋ยวมันยังจะมีเลือดอีกค่ะมีเลือดอีก เลือดไก่อีก มะเขืออีก ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลงเหลง คนไป คนไป พอดีละใส่กะทิตลาดมันเป็นน้ำทำให้กะทิอันนี้ไม่เป็นเม็ดนะ มันจาง เย่ นะคะจะใส่เลือดนะ เลือดต่อไปเรายังไม่ได้ปรุงรสนะคะ จะใส่ดูปริมาณกะทิค่ะ โอ้ย หัวกระเด็นนะ
เอากุ้งมาสองบ่อ
โอ้นี่ยังไม่ใส่มะเขือนะนี่ ที่เต็มหม้อเลย ตายตายตาย